DJI หนึ่งสาม Store สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการบังคับเจ้าตัว DJI FPV แล้วก็โหมดต่างๆของตัว FPV ว่ามีโหมดอะไรกันบ้างครับ เชิญติดตามมาเลยครับ เริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับคันบังคับของตัว Remote Controller นะครับ ด้านซ้ายก็คือการบังคับแบบแนวตั้ง ก็คือเมื่อเราดันไปข้างหน้า ตัวเครื่องจะลอยขึ้น เมื่อเราดึงเข้าหาตัวหรือดันลงข้างล่าง ตัวเครื่องจะลดระดับลงนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นการหมุนตัวเครื่องทางด้านซ้าย และด้านขวาจะเป็นการหมุนตัวเครื่องด้านขวาครับ ส่วนสติ๊กด้านขวามือ เมื่อเราดันไปข้างหน้า ตัวเครื่องจะเดินทางหรือบินไปข้างหน้าครับ ส่วนดึงเข้าหาตัวจะเป็นการบินแบบถอยหลัง แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นการสไลด์ไปทั้งตัวนะครับ ด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายสไลด์ไปทางซ้ายครับ อันนี้คือพื้นฐานของการบินในโหมด N และโหมด S นะครับ เริ่มต้นด้วยการสตาร์ทเครื่อง ให้เราดึงสติ๊กทั้งสองข้างเข้าหาตัว แล้วก็ชนเป็นรูปตัว V ครับ ส่วนการลงจอดหรือ landing ให้เราใช้มือซ้ายดึงสติ๊กด้านซ้ายเข้าหาตัว ค้างไว้ประมาณ สี่ วินาที แล้วเครื่องจะลงจอดและดับมอเตอร์เองอัตโนมัติครับ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักในโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด N โหมด S หรือโหมด M ครับ หนึ่ง ครับ เริ่มต้นที่โหมด N โหมดนี้มีการทำงานของเซ็นเซอร์ จี พี เอส ที่ทำให้ช่วยในการบินได้ง่ายขึ้น เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือผู้ที่เริ่มการใช้งานแบบ FPV ครับ สอง โหมด S โหมดนี้จะเพิ่มความเร็ว หรือเรียกว่าโหมดสปอร์ต ตัวเซ็นเซอร์การชนจะไม่สามารถทำงานได้ในโหมดนี้ ผู้เล่นต้องมีความระมัดระวังในการใช้งานอย่างยิ่งครับ สาม โหมด M หรือโหมด manual ในโหมด M นี้จะต้องไขคันบังคับสติ๊กครับ โหมดนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่น DJI FPV หรือบิน FPV ที่มีประสบการณ์ในการบังคับค่อนข้างสูงแล้ว โหมดนี้จะมีการมีการปรับสติ๊กที่อยู่ทางด้านล่างครับ เพื่อให้ตัวคันบังคับสามารถค้างหรืออยู่กับที่ โหมดนี้ผู้เล่นจะต้องมีการบังคับตัวคันบังคับด้วยตัวเองเสมอ จะไม่มีการช่วยบิน ไม่มี จี พี เอส และเซ็นเซอร์ในการคอยช่วยให้เครื่องลอยลำอยู่ได้ครับ หากมีใครสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานเจ้าตัว DJI FPV Inbox มาสอบถามได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ